แนะนำร้านกาแฟร้านหนึ่ง ขับรถออกมาจากตัวเมืองสุรินทร์มาทางอำเภอลำดวนประมาณกิโลเมตรที่เจ็ดเลยปั๊มปตทสลักใดมาประมาณสองร้อยเมตรจะมีแยกขวามือหัวมุมจะมีร้านขายยางรถยนต์หรือสังเกตศาลาข้างทางสีส้มของกรมทางหลวง เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วขับมาเรื่อยๆประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะมองเห็นร้านอยู่ติดถนนด้านซ้ายมือเส้นทางเข้ามาแสรอาทิตยา ร้านกาแฟนี้เป็นร้านของหนุ่มวัยเพียงสามสิบแปดปีไฟแรงจากอาชีพเกษตรกรฝันว่าอยากมีร้านกาแฟจึงแบ่งเนื้อที่บ้านของตัวเองเปิดร้านกาแฟในชื่อมีนาคาเฟ่โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนบรรดาคอกาแฟก็รู้จักกันมากมาย โดยสถานที่ร้านเป็นร้านไม่ใหญ่มากมีทั้งแบบ indoor และ outdoor โดยแบ่งจากเนื้อที่สี่ไร่เศษนำมาปลูกสร้างใช้ทำเป็นร้านกาแฟพร้อมกับห้องประชุมชั้นสองและสวนดอกไม้ ซึ่งบรรยากาศร้านกาแฟอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนาสูดกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติพร้อมพื้นที่สีเขียวอีกมากมายเอกลักษณ์รูปทรงหลังคาจะเป็นหมวกงอบหรือหมวกชาวนาไทย อยู่ในพื้นที่สี่ไร่ตัวอาคารมีทั้งหมดสองชั้น ชั้นล่างคงความโมเดิร์นสไตล์ลอฟท์ให้ลูกค้านั่งดื่มกาแฟและรับประทานอาหารพร้อมเสียงเพลงแอร์เย็นๆกับจุดเช็คอินเซลฟี่หลากมุม ส่วนชั้นสองสามารถขึ้นบันไดทางด้านข้างมีลานกว้างให้นั่งจิบกาแฟชมความงามของไร่นาสวนผสมและแปลงผักการเกษตรในมุมมองสามร้อยหกสิบองศาพร้อมยังมีห้องประชุมเล็กๆไว้จัดประชุมสัมมนาส่วนฝ้าหลังคาได้นำเครื่องสานภูมิปัญญาชาวบ้านมาตกแต่งให้คงเอกลักษณ์ของหมวกงอบหรือหมวกชาวนาไทย เป็นอีกหนึ่งร้านที่ฉีกแนวร้านกาแฟอื่นๆและคงความเป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆที่คอกาแฟกลุ่มเซลฟี่ไม่ควรพลาด ส่วนในเรื่องกาแฟบอกได้เลยว่ามีสายพันธุ์กาแฟทั้งไทยและต่างประเทศโดยใช้เป็นอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกาแฟเมล็ดจากต่างประเทศถึง สิบห้า ประเทศและดอยต่างๆที่ขึ้นชื่อในเมืองไทยส่วนร้านนี้ไม่ใช่มีเฉพาะแค่กาแฟ ยังมีอาหารแบบฟิวชั่นเช่นชุดอาหารเช้าข้าวต้มทรงเครื่องไข่กระทะทรงเครื่อง และอาหารตามสั่ง รวมถึงสปาเกตตี้และอื่นๆอีกหลายเมนูเรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวจบ ในเรื่องของกาแฟราคาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทส่วนอาหารซึ่งเป็นอาหารประเภทตามสั่งราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาท นายสุทธิพงษ์นุนกล้าอายุ สามสิบแปด ปีชาวบ้านตาเพชรตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเล่าถึงที่มาที่ไปว่าแรกเริ่มเลยตนนั้นเป็นเกษตรกรและคอยเลี้ยงวัวอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งวันหนึ่งอยากเปิดร้านกาแฟ จุดประสงค์ตนเองเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว และอยากทำร้านกาแฟที่มีคุณภาพ เมล็ดกาแฟดีๆ เพื่อให้คนอื่นได้จิบกาแฟกัน จึงได้ตัดสินใจไปเรียนขั้นพื้นฐานในการทำกาแฟ จนกระทั่งมาคิดค้นสูตรกาแฟรสชาติต่างๆ ที่มีมากกว่า สิบ รสชาติ โดยอนาคตอีกไม่นาน จะเปิดในส่วนของโซนหลังร้าน ที่เป็นสวนหย่อมปิ้งย่างไว้คอยบริการ ทุกคนสามารถติดตามรายละเอียดของทางร้านได้ที่เพจของร้านชื่อ มีนาคาเฟ่